สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ในวันนี้เรามีโปรแกรมนะคะ จะพาช้างไปเล่นน้ำชีนะคะ ตอนนี้ พลายทองคำก็ไปแล้วนะคะเนาะ ขึ้นรถไปแล้วไปก่อนแล้ว ส่วนเราวันนี้จะพา พลายแซมซั่นนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ ไปเล่นน้ำชีนะคะ หนุ่มแซมคงจะไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้มานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามควานนะคะ ว่าเคยพาแซมซั่นได้เล่นน้ำหรือเปล่า
สวัสดีครับ
จะพาแซมซั่นไปไหนคะวันนี้
นี่จะพาไป เล่นน้ำหน่อยนะครับ
แซมซั่นเราเคยเล่นน้ำแบบนี้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เพราะว่าคุณเลี้ยงมาปี ครบปียัง
ปีกว่าแล้วครับ
ปีกว่าแล้วยังไม่เคยได้พาไปเล่นน้ำชีใช่ไหมคะ
จะเป็นหมูเป็นจ่าก็ยังไม่รู้นะครับ อยากลองไปดูครับ คลายเครียดด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับ
คลายเครียด ให้หนุ่มๆเราได้ ไปยืดเส้นยืดสายหน่อยนะคะ
ลองดูครับลองดู มาลองไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็นนะครับ
เดี๋ยววันนี้ เป็นคิวพี่แซมก่อนนะคะ จะไปหลายเชือกก็ไม่ได้นะคะ
แต่ขวัญเมืองเราก็ดูแลแล้วนะครับไม่ต้องห่วงเฮ้ย
วันนี้ให้พี่แซมไปก่อนขวัญเมืองเป็นคิวหน้าแล้วกันนะคะ
ครับ เทสหน้าไปแล้วเทส
ส่วนพ่อพลายหนุ่มเสก็ประจำการอยู่ที่บ้านก่อนนะคะช่วงนี้ยังไปไหนไม่ได้นะพ่อนะ เฝ้าบ้านก่อน
มาแล้ว
แซมอาบน้ำนะคะ
มาแล้วพี่เจ้าลูก
เตรียมตัว ก่อนไปออกจากบ้านต้องรอๆหน่อยนะ โน่น
รับลงรับลง
ปล่อยลมออกพร้อมนะคะ
รับลงเส้นรับลง รับลง นะ จะไปไหนทั้งทีต้องอาบน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยวนานๆนะคะ จะได้ขึ้นรถสักทีนะคะ
ได้ขึ้นรถนานแล้วคิดถึงรถเลย
ลืมวิธีขึ้นรถหรือเปล่า
ไม่รู้ควานจะขับรถเป็นหรือเปล่านะครับ
คนขับรถไม่รู้จะใส่เกียร์ผิดหรือเปล่านะคะ
ว่าจะให้พลายไปเจ้าของ บุญส่งไปส่งนะครับไม่รู้เขาจะว่างหรือเปล่านะครับ ตัวขับไม่เป็นนะครับนานแล้ว ธรรมดาในช่วงนี้ไม่ได้พักผ่อนนะครับ ช่วงกอบโกยนะครับ แต่
ปีนี้
ในช่วงนี้เป็นช่วงพักผ่อนที่ยาวนานที่สุดนะครับ
ช้างก็ไม่ได้ขึ้นรถเลยนะคะ
ตอนนี้พ่อมหาทองคำก็ไปก่อนแล้วนะครับ
พระเอกก็ต้องไปหลังเขาอย่างนี้แหละ
ไม่ใช่สงสัยจะตื่นเต้น สาวๆเยอะครับตื่นเต้น
ไม่รู้เขามี
เห็นแล้ว
รายการอะไรพิเศษนะคะวันนี้
ว่าจะไปกินข้าวปลานะครับวันนี้จะได้กินหรือเปล่านะครับ
โอ้ กินข้าวปลาด้วย
ว่าจะไปหาไอ้ ไล่อะไรนะไล่มง
หวานแห
หวานแหฮ้าว
อยากขึ้นรถแล้วอยากขึ้นรถแล้วเห็นรถแล้ว
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ในรอบกี่เดือนแล้วยังไม่ได้ขึ้นรถนี่ ฮะพี่แซม
ตั้งแต่โควิดนั่นแหละครับ ตั้งแต่ กุมภา
โอ้หิวน้ำหิวน้ำ
นี่เดี๋ยวไปกินน้ำมูลเลยครับรูปรอ
โอ้ย
เพื่อน
กินน้ำชีเลย
กินน้ำมูลน้ำชีครับไม่พูดผิดน้ำชี ไป ไปกันได้ไปเดินแล้วไป ไปล้างมาไปล้างมา เดินล้างไงนะไป ไปไปไป โอ้ยยังไง ฮะเดินล้างมา ฮะขี่บอกขี่มาถอยมามามา มาได้มาถอยมา ถอยมามาเห็นไหม มาได้มามา มา มาเลยมามา มาเดิน
อาปากอีกแล้ว ไม่กินไปเถอะ นี่ก็น้ำชีเหมือนกันนะนี่
ใครอยากไปเล่นน้ำชีด้วยกันก็ไปนะครับ
เดี๋ยวใครอยากมาเที่ยวทริปแบบนี้ก็ ติดตามได้นะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหน
สนุกแน่นอนครับ
คุณเตรียมชุดไปหรือยังคะ
ไม่มีครับ
ชุดว่ายน้ำมีไหมชุดว่ายน้ำอ่ะ
ถอดเลยครับชุดวันเกิดเลยครับ
โอ้
เอาไม่เหมือนเพื่อนนะครับเผื่อคนเขาจะมองเยอะกว่านี้นะครับ
เขาจะว่าคุณอนาจาร
ผมก็ปิดแต่กำปังกันไว้นะครับไป
อิ่มแล้ว
มา
มาเลยรถจอดรอแล้วนะครับ
มามา มา
โอ้ดูพี่แซม ขึ้นรถนะคะ ว่าไม่ได้ขึ้นนานแล้ว เป็นเดือน2 เดือนแล้วนะคะ ไปไหนแล้วไม่สนใจอยากไปแล้วนั่น
อะไรบ้าง มาเป็นไรมา
ไม่อยากไปเที่ยวบ้าน
มา ต้องขึ้นมาเนี่ย
<laughs> ไม่ฟังควานนะคะ
อยากต้องเล่น
ยกขาสูง โทรศัพท์แห่งเต่า ลืมรถแล้วมั้งคะ
ไม่ลืมนะครับ ใส่เกียร์บอทิ
อ๋อหนุ่มขายาวนะคะดูสิครับ โอ้ลมออกด้วย
รถจะได้คือมีแต่วัตถุโบราณเป็น
ตอนนี้ควานก็ต้อง ผูก ล็อกพี่แซมไว้ก่อนนะคะ เสบียงเราก็เตรียมพร้อมเหมือนกันนะคะ บนรถ พอจะถึงพี่แซมเราก็ได้กินไปเรื่อยๆนะคะ
ไม่ใช่ว่าไปไม่มีอะไรให้กินนะครับ
เรามีเสบียงพร้อมนะคะ
ของเรามีกินตลอดนะครับ
เราไม่ให้ช้างเราอดแน่นอนนะคะ ปิดอากิดะนะ
สุดไหม อากาศร้อนนะครับวันนี้เล่นน้ำน่าจะสนุก ทุ่มทามทุ่มทาม เฮ็ดมาไปทำการอย่างนี้ดิ อ๋อไปสั่งขาเด้อสันเด้อ
สองควานนอนเฝ้าใต้ถุนบ้านนะคะ
เขานอนใต้ถุนบ้านเหมือนไอ้นั้นเลยนะครับ
<laughs>
ไอเดือไอดอยเลยนะครับ
เอ้าถ้าได้ปิดน้ำติดนั่นน้ำมันตกมันเหี่ย เดี๋ยวมองหอยแล้ว เสร็จยังคะ
มีอะไรไหมครับ ยังไม่มี
มีก็ได้ไม่มีก็ได้ โอ้นั่นคุณพกอะไรไปด้วยคะ
นะครับ
พวงกุญแจ
งาครับ
โอ้ระวังหล่นหายนะคะ หล่นหายนี่คุณโดนแน่นะ
โดนอะไรครับ
โดนบ่นเป็นเดือนเลย หูคุณก็จะชา
ใครบนครับ
คนถามคนบอก
บนทำไม
โอ้ย
ยังไม่เก
มันไม่ใช่น้อยๆนะคะนั่น
<laughs> คิดอะไรมากมายครับเงินทองเป็นของนอกกาย
ตะขอไว้นั่นวะ
ถ้าไม่ตายก็ตายก็หาจนตาย
มาเดี๋ยวโชว์พลังค่ะเอา ให้คุณโชว์พลังคนเดียวนะคะ
จุกพลังดากหยัง
รอดูนะคะอ้าว เร็วค่ะเร็ว หนึ่งสอง อุ้ย โอ้ไม่ใช่เบาๆนะคะนี่ นานติดแล้ว
ลืมมาค่ะ
หนึ่งสอง
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าเลย
เพราะว่าผมหมุนโอ้ยนี่
<laughs>
โอ้
เอา ต้องครบ3 รอบ
ไม่ออกแล้วครับ
ผู้ซอย
เฮ็ด
ว่าสิโซ่พลังผู้เดียวคือสิบ่ได้เอ้าผู้ซอยเอ้ย
อะไรวะ มันบ่ค่อยได้เฮ็ดงานมันเลยเน้น ดันเอาสิ
แต่หน้าตู้คือไงสามตัว
เอ๊ะ ฮะ
เออ
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ เนี่ย
เวลาเปิดเดี๋ยวทีนี้มันจะเปิดออกง่ายไหม
มันคลายมาในเราโคซินเนี่ย นี่คลายตัวล็อกกันเรา
คลายโซ่ เราหมุนแน่นเกินไปนะเมื่อกี้
แน่นเกินไปธรรมดามันหมุนง่าย เออ นั่นแหละ
อ๋อ
อย่างนั้นก็พอแล้ว เพราะว่าเราลืมคิดนะครับเพราะว่าไม่ได้ออกงาน
ครับ ไปได้ใช้รถ
นมนานและนานนมนะครับ
นะครับได้เวลาฟังแล้วค่ะ
ครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับมีเงินใช้ตลอดปีและตลอดไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ